เสียงนี้ไม่ใช่เสียงปืน ไม่ใช่เสียงเครื่องบินรบ แต่เป็นเสียงที่ทำให้รัฐบาลไทยสั่นสะเทือนทั้งคณะ คลิปเสียงยาว เก้า นาทีที่หลุดออกมา ระหว่างผู้นำหญิงของไทย กับอดีตผู้นำกัมพูชา พูดกันเล่น ๆ ว่า ลุงกับหลานคุยกัน แต่คนทั้งประเทศนั่งไม่ติด คนหนึ่งเรียกว่า Uncle อีกคนดูเหมือน Uncle จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลตัวจริง คำถามคือ ใครคุมประเทศอยู่กันแน่ วันนี้เราจะรื้อเกมการเมืองที่กำลังเดือดแบบไฟลุก ฝ่ายหนึ่ง บอกนายกต้องลาออก อีกฝ่ายบอก อย่ายุบสภาเด็ดขาด ฝ่ายที่ สาม นั่งรอนิติสงครามเล่นงานทีละดอก และฝ่ายที่ สี่ ก็พวกเราไงครับ ที่กลายเป็นเหยื่อในเกม โดยที่ยังไม่รู้ว่าถูกจับลงกระดานไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ก่อนจะไปต่อ ขอถามจริง ๆ คุณยังเชื่อมั่นในรัฐบาลชุดนี้อยู่ไหม เมื่อผู้นำประเทศถูกมองว่าไม่ใช่ผู้ตัดสินใจตัวจริง เมื่อคำว่าเจรจา กลายเป็นคำหลอกใช้เพื่อผลประโยชน์เบื้องหลัง เมื่อสภาเริ่มเสียงไม่แน่น แล้วคุณล่ะ จะประคองประเทศแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหน ผมไม่ได้มาชวนให้เลือกข้างครับ แต่ผมอยากให้คุณตั้งคำถามว่า ระหว่างลาออกกับยุบสภา อะไรคือทางออกที่แท้จริง และถ้ารัฐบาลยังนิ่ง เราจะพาไปดูเลยครับ ว่าใครกำลังรอจังหวะชิง และใครกำลังล่อให้เกิดสุญญากาศ ในคลิปนี้เราจะเจาะลึก สาม มุม รัฐศาสตร์ กฎหมาย และความมั่นคง เพื่อให้คุณได้เห็นเกมทั้งกระดานแบบชัดๆ และใช่ครับ ผม Hroyrang จะเป็นคนเล่าเรื่องให้คุณทั้งหมดเอง ตอนต่อไป เราจะไปดูว่า รัฐบาลนี้ถึงทางตันจริงหรือเปล่า หรือแค่เล่นเกมยื้อเพื่อเอาตัวรอด อย่าฟังจนเพลินจนลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สลัดเน่าเล่าข่าวกันนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไป โชคดีกันทุกคนนะครับ